สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เซเว่นออน จ้าแม่ออนเองจ้าแม่ออนมาพบกับทุกคนอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้แม่ออนจะมาชวนทำซอสมัลเบอรี่หรือแยมมัลเบอรี่นะคะเอาไว้ตกแต่งหน้าขนมกันนะจ๊ะพร้อมคำนวณต้นทุนให้ด้วยจ้าไว้ที่ท้ายคลิปนะจ๊ะพร้อมกันหรือยังจ๊ะถ้าพร้อมแล้วก็ตามไปดูวิธีทำซอสมัลเบอรี่กันจ้าส่วนของมัลเบอรี่นะจ๊ะแม่ออนใช้ของแอโร่นะจ๊ะมัลเบอรี่หนึ่งกิโลแปดสิบเก้าบาทนะจ๊ะแต่ถ้าใครมีปลูกที่บ้านแล้วก็ตัดส่วนของการต้องซื้อมัลเบอรี่ออกไปนะจ๊ะจ้าเดี๋ยวเราก็จะมาดูส่วนนี้กันก่อนเลยนะจ๊ะอันนี้เป็นมัลเบอรี่นะจ๊ะแช่แข็งนะจ๊ะสองร้อยห้าสิบกรัมจ้าจ้าเราก็จะมาดูส่วนที่ถัดมากันนะจ๊ะนี่เป็นน้ำตาลทรายนะจ๊ะสองร้อยกรัมจ้าน้ำเปล่าร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร จ้าแป้งกวนไส้แม่อแม่ออนใช้ยี่ห้อนี้นะจ๊ะอันนี้เป็นถุงหนึ่งกิโลนะจ๊ะหกสิบบาทซื้อที่ร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ได้เลยจ้าจ้าและในส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำเปล่านะจ๊ะส่วนที่สอง เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร จ้าแล้วก็แป้งกวนไส้นะจ๊ะค่ะแล้วเราก็จะมาดูส่วนของการทำน้ำเชื่อมกันก่อนนะจ๊ะเราก็จะใส่น้ำตาลสองร้อยกรัมนะจ๊ะลงไปแล้วก็ใส่ส่วนของน้ำเปล่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากรัมจะเออหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร จ้าใส่หมดเลยนะคะเดี๋ยวเราจะกวนให้เข้ากันสักหน่อยนะคะเดี๋ยวเราค่อยยกไปตั้งไฟจ้าจ้าแล้วเราก็ยกขึ้นตั้งไฟนะจ๊ะเปิดไฟอ่อนๆกวนไปจนกว่าน้ำเชื่อมของน้ำตาลนะจ๊ะจะละลายเป็นน้ำเชื่อมนะจ๊ะจ้าตอนนี้น้ำตาลของเราก็ละลายดีแล้วเป็นน้ำเชื่อมแล้วนะจ๊ะตอนนี้ไฟเริ่มปุดๆแล้วนะจ๊ะเราจะปิดไฟเลยนะคะแล้วก็ยกออกจากเตาไฟเลยจ้าจ้าตอนนี้เราก็ยกน้ำเชื่อมของเราออกจากเตาแล้วนะจ๊ะเราก็จะใส่ส่วนของมัลเบอรี่นะจ๊ะที่เราออกจากช่องแข็งแล้วชั่งไว้แล้วนะจ๊ะใส่ไปหมดเลยค่ะแล้วก็กวนๆนิดนึงนะจ๊ะแล้วเราก็จะแช่มัลเบอรี่ของเราไว้แบบนี้นะจ๊ะประมาณครึ่งชั่วโมงจ้าถึงหนึ่งชั่วโมงนะจ๊ะเพื่อให้มัลเบอรี่ของเราดูดน้ำเชื่อมเข้าไปในเนื้อของมัลเบอรี่นะจ๊ะจ้าตอนนี้มัลเบอรี่ของเรานะจ๊ะก็แช่น้ำเชื่อมอ่ามาครึ่งชั่วโมงแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราก็จะเอามัลเบอรี่ของเรานะจ๊ะอ่าออกจากน้ำเชื่อมจ้ะด้วยการกรองจ้า กรองออกแบบนี้นะจ๊ะ จ้าตอนนี้เราก็ได้น้ำมัลเบอร์รี่เสร็จแล้วนะจ๊ะ ส่วนเนื้อพักไว้ก่อนแล้วเราก็จะเทส่วนของน้ำมัลเบอร์รี่นะจ๊ะ เทกลับไปในภาชนะที่เราจะ เอาไปกวนนะจ๊ะ จ้าในส่วนนี้เมื่อเราได้มาน้ำมัลเบอร์รี่นะจ๊ะนำมาดูส่วนของแป้งกวนกับน้ำส่วนที่สองนะจ๊ะ เราจะเทน้ำส่วนที่สองลงไปในแป้งกวนนะจ๊ะ แล้วก็ทำการละลาย คนๆนะจ๊ะให้แป้งกวนนะจ๊ะละลาย ไม่จับกันเป็นก้อนนะจ๊ะ เพราะว่าเมื่อกวนแป้งแบบนี้ให้ละลายดีแล้วไม่เป็นก้อนแล้วนะจ๊ะ ถ้าเป็นก้อนอยู่เวลาเราจะไปกวนแล้วมันก็จะทำให้เนื้อซอสของเราหรือเนื้อครีมของเราจะเป็นจับกันเป็นก้อนๆจ้า อันนี้ต้องคนให้ละลายละเอียดละลายดีเลยนะจ๊ะ ค่ะเมื่อละลายดีแล้วนะจ๊ะ เราก็จะไปเทในส่วนของ น้ำซอสกันจ้า จ้านี่ก็เป็นน้ำซอสส่วนที่เรากรองออกกับเนื้อออกมาแล้วนะจ๊ะ เนื้อมัลเบอร์รี่ออกมาแล้ว เราก็จะเทส่วนของอ่าแป้งที่เรากวนไว้นะจ๊ะ คนๆให้เข้ากันก่อนนะจ๊ะ มาเมื่อเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราจะยกตั้งไฟนะจ๊ะ จ้าตอนนี้เราก็ยกขึ้นตั้งไฟแล้วนะจ๊ะ เราก็จะกวนนะจ๊ะให้เร็วๆเลยนะจ๊ะ กวนไปเรื่อยๆจ้า อย่าหยุดนะคะ เราใช้ไฟกลางค่อนข้างไปทางอ่อนนะจ๊ะ จ้าเมื่อกวนไปสักพักนะจ๊ะ ตอนนี้ซอสของเราก็เริ่มข้นแล้วนะจ๊ะ เหนียวแบบนี้แล้วนะ นี่ค่ะ พอแล้วเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีน้ำซอสที่อยู่ในกับมัลเบอร์รี่จะอ่าจะทำให้เขาเหลวลงอีกนิดหน่อยนะจ๊ะ ค่ะ แล้วก็ปิดไฟยกลงเลยนะจ๊ะ จ้าตอนนี้เราก็ยกส่วนซอสลงมาจากเตาแล้วนะจ๊ะ เราก็จะใส่ส่วนของมัลเบอร์รี่ที่เราอ่าเอาออกไว้ตั้งแต่ขั้นแรกนะจ๊ะ แล้วก็คนส่วนผสมนะคะให้เข้ากันนะจ๊ะ ค่ะเมื่อเรากวนส่วนน้ำซอสกับเนื้อมัลเบอร์รี่เข้ากันดีแล้วนะจ๊ะ ในส่วนนี้เราก็จะใส่ส่วนของน้ำมะนาวนะจ๊ะ ลงไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะจ๊ะ หรือว่าสองช้อนโต๊ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะจ๊ะ แล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจ้า จ้าตอนนี้เราก็ผสมเนื้อแล้วก็ส่วนตัวซอสเข้ากันดีแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะพักให้ซอสของเราเย็นตัวลงสนิทก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวค่อยเก็บในใส่ส่วนของภาชนะที่แห้งสนิทนะจ๊ะ จ้าตอนนี้ซอสมัลเบอรี่หรือแยมมัลเบอรี่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เย็นแล้วนะจ๊ะตอนนี้เราเปลี่ยนมาใช้เป็นเก็บไว้ในโถแก้วโหลแก้วที่เรา ล้างแล้วก็ฆ่าเชื้อไว้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เนี่ยค่ะเราก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะจ๊ะ สามารถนำไปราดบนขนมหน้าต่างๆได้เลยนะจ๊ะขนมเค้กหรือว่าจะไปทำซอส ที่ เป็นพวกน้ำปั่นอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะจ๊ะในส่วนของการใช้แป้งกวนไส้นะจ๊ะคือแป้งกวนไส้จ้ะถ้ากวนมาแล้วนะจ๊ะเมื่อเก็บในตู้เย็นไปแล้วนะจ๊ะ แป้งกวนไส้จะไม่คืนตัวเป็นน้ำนะจ๊ะแต่ส่วนแป้งข้าวโพดมันจะคืนตัวกลับมาเป็นน้ำนะจ๊ะก็เลยให้แนะนำใช้แป้งกวนไส้ดีกว่านะคะถ้าใครจะกวนแล้วก็เก็บไว้ประมาณสัก สี่ห้า วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแป้งกวนไส้พวกนี้จะได้ เนื้อซอสอะค่ะมันจะได้ไม่คืนตัวกลับมาเป็นน้ำเยิ้มๆนะจ๊ะ จ้าแล้วก็ในส่วนนี้นะจ๊ะ แยมมัลเบอรี่หรือซอสมัลเบอรี่ของเรานะจ๊ะแม่ออนคำนวณต้นทุนไว้ให้แต่เป็น วัตถุดิบ ทั้งหมดที่การทำแยมนะจ๊ะแต่ว่าในส่วนของค่าแรงค่าน้ำค่าไฟในส่วนนี้ทุกคนสามารถบวกเองต่างหากนะจ๊ะเพราะว่า ค่าน้ำค่าไฟค่าแรงทุกต่างๆในแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะจ๊ะไม่เท่ากันจ้า นะคะถ้าแล้วก็ในสุดท้ายคลิปนี้นะจ๊ะแม่ออนก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะจ๊ะถ้าใครเข้ามาติดตามแล้วแต่ยังไม่กดติดตามช่วยกดติดตามให้แม่ออนด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้แม่ออนก็คงต้องขอตัวลาไปแล้วแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆจ้าคลิปนี้ต้องไปแล้วจ้าเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ จ้าวิธีการเก็บเข้าตู้เย็นนะจ๊ะเมื่อซอสเราเย็นตัวลงสนิทแล้วนะจ๊ะ ในส่วนนี้นะจ๊ะเราก็จะใช้ แรปแรปที่เป็นแรปอาหารนะจ๊ะปิดลงไป ให้สนิทกับเนื้อ ของแยมของเราเลยนะจ๊ะเวลาที่อ่าละอองน้ำขึ้นมาจะได้ไม่หยดใส่แยมของเรานะจ๊ะ ค่ะจะปิดให้เป็นแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็ปิดฝาเลยจ้า เก็บใส่ตู้เย็นได้เลยค่ะถ้าแวะแบบนี้แล้วนะคะน้ำที่หยดออกมาก็จะไม่โดนเนื้อขนมของเรานะจ๊ะ